สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังโสดพี่น้องยังโสด kobelco เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่ง Mark ทรี กำลังลอกวัชพืชครับ ออกจากบ่อปลา แล้วก็จะจับปลาพี่น้อง อ๋อ สามสิบแปดหมื่นเอาไปเลยครับ นี่ทำงานมา หกชั่วโมงแล้ว นะครับ ช่วงล่างเต็มครับ เครื่องโอเค ปั๊มโอเค เอวได้ครับนะ แอร์เย็น สนใจสามแสนแปดหมื่นไหมน้องไม่ใช่สามสิบแปดหมื่นสามสิบแปดหมื่นไม่ใช่สามหมื่นแปดนะ สามสิบแปดหมื่น เอาสามสิบแปดคูณด้วยหนึ่งหมื่นนะครับ ลอกวัชพืช เอกสารอินวอยครับ เอา <laughs> โอ้ ครับโดยมิมล้อเหล็กครับ ชาแนล โอ้ ตัวนี้ก็ วัชพืชครับปุ๋ยอย่างดีเลย หาปลาไหลไปในตัว อืม ช่วงล่างก็ roller หกตัวครับ carrier หนึ่ง ดันมา นี่ครับโอ้ย บ่อนี้ก็มีแต่ ปลาไหลไม่มีพี่น้องมีแต่ปลาสลิดครับ เออ สามแสนแปดหมื่นครับ จัดไป เอกสารอินวอย เอาไปทำฟาร์มทำ สวนทำไร่ ไอ้ที่ดังคือสายพานแอร์ครับนะ สายพานแอร์ไม่ได้ เอาโซนิกมาฉีดนะครับนะ หรือว่าสายพานอาจจะยานหน่อยต้องตั้งหน่อย อ๋อ สี่ บี ดี หนึ่ง Isuzu สี่สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ เค สาม วี หกสาม ครับ สนใจก็จัดไป แท็กห้าสิบครับเฟรมสวย ทำงานได้ทั้งวันครับนะ ไม่มีปัญหา แอร์เย็น เครื่องเสียงไม่มีพี่น้อง เอา โอ้ยช่างกล้องมาหาปลาด้วยจะสูบน้ำแห้งไหมเนี่ย เออ พากันตั้งสูบครับแต่ว่าสูบไม่ได้ น้ำมันน้ำไม่ขึ้นไม่ต้องสูบน้ำ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ่ะ สนใจก็รถอยู่บุรีรัมย์ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด สองเฮ้ยศูนย์ เก้า สอง เฮ้ยศูนย์ เก้า แปด โอ้ ปลาไหลปลาไหล เฮ้ยปลาไหลเอ้ย เอาบ่ ปลาไหลปลาไหลท่านดิ ปลาไหล ไอ้ปลาไหลตัวหนึ่งท่านดิปลาไหลหรืองูอะ เออ
จำนวัน
เอ้ย โอ้ โอ้สู้กับมันนะ โอ้จ่ารมสู้ เฮ้ยเอาเอาโอ้โอ้ สามสิบแปดหมื่นเอาไปเลยครับ สามสิบแปดหมื่น ไปอยู่ฟาร์มหรือว่าอยู่สวนอยู่ไร่ได้ครับนะทำมาหากินได้ เล่นวัชพืชครับเนี่ย ได้ปลาไหลเป็นหนึ่งตัวแล้ว เอาปลาสลิดครับ ปลาสลิดสักสิบกิโลหน่อย โอ้มะม่วงน้องมะม่วงดกมากครับ เดี๋ยวให้ดู โอ้ นี่ก็เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลย นี่ครับมะม่วงอ่ะ โอ้นู่นครับ โอ้เขียวเสวยเยอะกันนะครับนะ ตรงนั้น บ่อปลาพี่น้อง โอ้ไม่ได้มาเป็นปีนี่ ไอ้แหนเต็มเลย <laughs> มาอีกทีนี่เต็มบ่อเลย สนใจก็สอบถามได้ครับนะ พร้อมลุยพร้อมลุย อ่า เดี๋ยวพักก่อนครับ พอดึงดึงผักตบนะเดี๋ยวให้ดูพี่น้องเนี่ย จะดึงทั้งวันแล้วนะ
เปลี่ยนมุมหน่อยไหมพี่ชาติ
อะ
เปลี่ยนมุมโกยไหมด้านทิศเหนือ
โอ้อันหยามันหลายทั้งอันนั้นมันทอน้ำอ่ะ
ขอท่อน้ำ
เมียน เอาไปทั้งพุ่นบ่
จากแล้วแล้วแต่เห็นควร
ไปยืนพุ่นบ่ล่ะยืนต้นต้นไม้ได้บ่ได้เนาะ ยืนมุมนั่นไหม
ครับ
ได้ได้ได้โอเค
เอาเอาไปออกไปทางซ้าย
แมนแมนแมน
ครับ
ไปไปเลาะเลาะอัน อันโค่นต้นไม้นะเอา เดี๋ยวไปยืนมุมนู้น <laughs> เอาพี่น้องสนใจได้นะ ว่ากันไปครับสามสิบแปดหมื่น มักฟรี อินบอย ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ